ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลสันโป่งท่านผอ.พัชจิราภากองเงินได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และก็กล่าวอวยพรให้แก่เด็กๆขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมของเรานะคะ การปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ผอ.ขอให้เด็กๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สติปัญญาดี เรียนหนังสือเก่งๆ
อ่ะตอนนี้ทุกห้องพร้อมที่จะทำการแสดงหรือยัง ห้องไหนพร้อมขอเสียงหน่อย การแสดงชุดแรกจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชื่อชุดการแสดงว่ามอง
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวเธอฉันจะชูมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวเธอฉันจะชูเธอมองมาทำให้ตามันสนตาต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันรักนะเลยอยากจะบอกรัก
สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองไม่ถอยเห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนฝันคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไม่คิด
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหน่อยจ้า
Open shut, open shut. You are little clap, clap, clap. Open shut, open shut. Open your lap, lap, lap. Big and small. Big and small. Big and small. Big, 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 small, small, small. Big and small, big and small. Big, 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 small, small, small. Please, no thank you. Please, no thank you. Please, no thank you. Please, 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 no thank you. Please, no thank you. Please, no thank you. Please, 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 no thank you.
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโอ
เธอเป็นอะไรก็
Me too, me too เธอเป็นไงฉันเป็นด้วยในใจมีเธอ มีเธอ every time. I like everything you do.
เธอชอบอะไรก็
Me too, me too ชอบอะไรฉันชอบด้วยในใจมีเธอ มีเธอ only you. จะรักเธอใช่ไหม
เออเออเออ
เธอมาเลี้ยวแลไหนอ้างว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่าไม่แฟร์เธอไม่รักกันไม่ดูเลยเลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เดินคุยให้เพลิดเพลินเชิญเธอออกมาจะได้ไหม
นะคะ
โอ
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานโอเคนะคะ
บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ
อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นตัวอย่าง บอกว่าอย่าน่ารัก บอกว่าอย่าน่ารัก อยากจะทำอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่ายังรักไม่ฟังที่พูดมาก็ลองจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนจับอย่ามาหาแฟนกันอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ บอกกันหน่อยได้ไหม อยากจะเอาอะไรให้หมด บอกกันหน่อยหรือบอกกันหน่อยได้ไหม อยากจะเอาอะไรให้ให้ให้หมด ซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆทิ้งกันไปได้เพราะอะไรเพราะอะไรจะทำอย่างนั้นไว้ใจเธอไว้ใจเธอไว้ใจเพียงครู่และอยู่เธอก็จากฉันไป รักจริงๆรักจริงๆทุ่มดวงใจให้ฉันคงสู้เขาไม่ได้ก็มันไปเลยฉันถนัดฉันถนัดก็แค่เรื่องหมัดแต่อ่อนหัดไม่ถนัดเรื่องรักเลย อ่อนน้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็จึงเปลี่ยนไป อ่อนน้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ อ่อนน้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็จึงเปลี่ยนไป อ่อนน้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ อ่อนน้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็จึงเปลี่ยนไป อ่อนน้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ อ่อนน้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็จึงเปลี่ยนไป อ่อนน้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ
จะเจอเมื่อไรในใจมันวิว แต่ความรักอยู่จนถึงถนน เธอน่ารักจ ฉันเก็บไม่คิดไม่ฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอก็บอกว่าใช่ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปลี่ยนล้น เธอคงมองไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง และก็ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ จะต้องทำท่ายังไง จะพูดจะเริ่มยังไง แต่ใจฉันมันปิ๊ง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกแล้วเพราะ ใจ
จอ กดได้หมายเลขไหน คนนั้นก็ได้ของขวัญหมายเลขนั้นไปเข้าแถวทีละห้อง
เห็นแต่ตาเธอ Love
วันนี้ไม่ชอบเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่ชอบเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ